ช่องวันยกทัพนักแสดงแจกปฏิทินช่องวัน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุดได้ยกทัพนักแสดงไปมอบความสุขโดยโชว์สุดพิเศษ พร้อมมอบปฏิทินช่องวัน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แจกถึงมือแฟนๆ ทั้งไทยและอินเตอร์ นำทีมนักแสดงโดยไบรท์นรภัทร แจมรัชตะ ฟิล์มธนภัทร พลอยชลวิทย์ ก้องวิทยา เพชรโบราณิน ไดมอนด์นรกร ต้าอู่พิทยา ออฟรถกันตพล บอสบลูเซต ปลื้มทยศธร เฟิร์นนพจิรา บินจิรีธร มะปรางอลิสลา หญิงหญิงสารุชา ไข่มุกรุงรัตน์ พิงพิงนิชา ชาเลตวาสิตา นานาสวรรยา เบสรักวณี อินเตอร์รุ่งระดา หนูเล็กทิตินัน พร้อมด้วยนักแสดงหน้าใหม่อาทิเช่น ยายใหม่ชินารดี คิมมี่เชอมารีน ซีปารัฐกร เงินอนุภาส วินทรงศิลป์ ตั้งต้น จินภพ หมิวณัชชา ต้นข้าวชยุทธ และทะเลธนัท ท่ามกลางแฟนๆ ที่มารอต่อคิวกันเต็ม ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เมื่อเย็นวันก่อน